สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรงคุณผู้ชมขาวันนี้มาพบกับหนังหน้าโรงและแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยก่อนที่จะไป
หนังหน้าโร ง
reaction กันเราก็ขอฝากไว้นิดนึงสำหรับงาน Idol Fan Fest ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 เมษายนนี้นะคะ ที่ BC Hall Central Plaza ลาดพร้าวนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำ reaction KinnPorsche The Series กันและ
เออ
มีเขาเรียกว่าอุ๊ยบอกใบ้ได้ไหม
นักแสดงเหรอ
นักแสดงบางส่วนจากเรื่องนี้มาด้วย
อ่
โอเค
ยังไงก็รอติดตามประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
เออ
แน่นอนวันนี้เรามาดู KinnPorsche The Series Official Trailer กัน
ใช่ ก็คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ยาวนานแล้วเนาะ
ใช่
ที่เราเห็นแบบตัวที่เป็นแบบว่าตัว trailer ขนาด
เราเคยรีแอคไปแล้วด้วย
ใช่
ยาวไปแล้วเราก็กรี๊ดกร๊าดกันช่วงนั้นอะไรเงี้ยก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนาะ
ถูกต้อง
จนตอนนี้เขามีแบบว่า
เรียกได้ว่าเหมือนกับล้างแล้วก็เอาใหม่เลย
เออ ความชัดเจนแล้ว
เออ
ใช่นี่คือ
ซึ่งดีมาก
KinnPorsche The Series Official Trailer ของจริงแล้ว
ใช่แล้วก็มีแผนที่จะแบบว่า
เออ
on air แล้วด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะวันนี้เขาได้ปล่อย trailer ออกมา
และที่สำคัญคือ on ไป 2 วัน ยอดวิว 2 ล้าน วันละล้าน
คิดดูอ่ะ
คือเรียกได้ว่าถล่มทลายมากๆ คุณผู้ชม แล้วก็เป็นที่แบบจับตามอง เพราะว่าเขาบอกว่ามีคนมาแบบพิมพ์ spoil ว่าตัวอย่างคือ
ดีมาก
แซบ แซบมาก็คือทางเราเนี่ยก็คือ หนี spoil เพื่อที่จะมา
ใช่สุดฤทธิ์
react วันนี้เราทำดีที่สุดแล้วทุกคนเราไม่เห็นอะไรเลย
ถูกต้อง ใช่
ว้า เอาสิ
คิเมนเด
อืม
เมริตา ติมูริเร
เอ
เออ
อ เคน
กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้นแหละ
โอ้
ว้าว
production เออ
โอ้ production
Oh my god Oh my god Porsche
ดูไว้ ถ้าอยากเป็นตัวท็อปน่ะ
อืม
ก็ต้องครบเครื่องแบบนี้
โอ้ย
Oh my god
ว้าว
โคตรเท่อะ
ช่วยกูด้วย 50,000
เฮ้ย
เออ อืม
โอ้ คิวบู
โอ้
เอาตายมาก
มันเป็นบอดี้การ์ดให้คุณนะ
บริการ
กฎข้อที่1บริการทุกคน ต้องอยู่ประจำที่นี่
มึงมีที่พักสำหรับบริการดอ่ะ เกินไปปะแม่
เป็นแบบ feeling ค่าย
มันเป็นบอดี้การ์ดให้คุณนะ
เออดิวกันแล้ว ดิวเป็นบริการก่อน
กฎข้อที่1บริการทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่
โอ
เอ้อ
จะได้คุมง่าย
โอ้
ข้อที่2ห้ามใช้
โห
ๆโอ้
อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว
จอมขมังเวทมาก
กฎข้อที่3คือบริการทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน มึงอ่ะอย่าปากดีเขาให้กูเป็นลูกพี่มึง แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
อุ้ย โอ้
โอ้
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกันน่ะเขาจูบกันได้ป่าวะ
โอ
ชีวิตมึงเป็นของกูแล้ว
้ โอ้ โอ้ โอ้
ตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
โอ้ โอ้
บอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง
แต่อย่างน้อยคนพวกนั้นก็ไม่เคยทำอะไรกูนะเว้ย
มึงหาว่ากูทำร้ายมันเหรอ
ลูกชาติ
สายเอาตัวเข้าแลกทั้งทีเลย มึงว่ามึงคุ้มยังวะ
กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก
โอ้โห
และกูไม่อยู่ข้างตระกูลรอง แต่กูอยู่ข้างมึง
สวยจัง
พี่โข
มึง
งานที่จะไปในคืนนี้ เราจะแบ่งเป็น2ทีม ทีม A มึงไอพีทนำทีมไอบิ๊กไอเคนกับไอพอส
เล่นอะไรกันเหรอเมื่อกี้
ดูแลที่บริเวณหน้างาน ส่วนไอพลกับบริการที่เหลือจะดูแลบริเวณ
โอ้โห
คุณชินโอเคไหมครับ
ต่อดิ หยุดทำไมวะ
โอ้ my god เสียว
ยังไงล่ะ
เสียวเสียวเสียว
อันที่กูแบบ ตาตึงใจที่สุดคือในสระน้ำที่อยู่
เออ
บนยอดคอนโดแล้วกำลังมีเซ็กกันในสระมึงเข้าใจไหม
บนที่นอนค่ะ
วันที่
อ๋อ cinematic เนาะ
2 เมษายน
เมษายนนี้
โอ้โห
อุ้ยวัน on air วันแรกมาแล้ว
ใกล้แล้วนี่
ก็คือง่ายๆว่า
นะคะ
on air ก่อนจะถึงงานเราแค่อาทิตย์เดียว
เออ
มันต้องเปียงปังแน่เลยอ่ะ
เออจริง
ช่องวัน31แล้วก็ย้อนหลังที่ไอฉีนะคะ
ถูกต้อง
ทำดี
เอา first impression ก่อน
เออ
first impression ก่อนคือ มันก็จะมีภาพแรกที่เป็นตัวอย่าง
อ่าอ่า
เออ
ขนาดยาวอยู่ในหัวอยู่แล้ว
ปฏิเสธไม่ได้
ซึ่งอันนั้นก็ทำได้ดีมากเข้าใจปะ
เออ
พออันนี้มาสิ่งที่มันเพิ่มเติมสำหรับเราที่แตกต่างจากเราก็คือมันมีความดิบเถื่อน
ใช่
มากขึ้น
ใช่
เพราะอันเก่ามันดูแฟนตาซีมากกว่านี้เข้าใจว่ามันดูแบบมันดูรูปแบบนิยมมากมันดูแบบแสงสีจัดจ้านดูฟุ้งแต่นี้มันดูมีความแบบว่า
เออ ดิบขึ้น
ดิบขึ้นเถื่อนขึ้นได้
ฉันรู้สึกมันมีความละครขึ้นอะ
แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่สำหรับฉันเพราะมัน
อืมอืมอืมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
spectacle มากในมันให้ความตื่นตาตื่นใจทางด้านภาพมากจนเราโฟกัสไปที่ภาพทั้งหมดอะไรเงี้ย
ด้านภาพอ่ะ
ภาพมันจะไม่ได้สวยแค่ใน trailer มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่อง
ในแง่ของการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยสำหรับนี่ยังไม่ได้แตะทัชเข้ามาในความรู้สึกขนาดนั้น
อืมอืม ไอก่อนหน้าเนี้ยมันยังดูแบบได้เห็น ตัวละคร
เพราะนั้นเขาเล่าไงว่าใครเป็นใคร
เออ
อันนั้นมันคือหนังสั้นแล้วอะ
ใช่
เออแบบเราได้รู้จัก
เออ
ใครคือคน
ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง
เออ
โตคนเล็กคนกลางใครเป็นยังไง
เขาอะไรอย่างงี้ เออ
แล้วว่ามันเป็นงานยากแหละที่จะว่าทำ
อืม
Official Trailer ออกมาให้ลบภาพอัน
อืม
ไม่งั้นมันก็จะซ้ำสิ
นั้นได้อะ ใช่มันก็จะซ้ำอันเดิม่เพราะอันนั้นมันเป็นแบบเล่นเล่นไม้ตายแล้วอะเข้าใจปะ
ใช อืม
เออก็คือฟอร์ม
เล่นยาวแล้วอะ
อืมใช่
ยักษ์มาแล้วอ่ะ
อืม
ใช่
เออแต่อันนี้
ก็ยากแหละ
มันก็ดูเป็นอีกมันดูเป็น KinnPorsche ที่เป็น
อืม
KinnPorsche อีก production หนึ่งเลยนะ
ไม่แต่จะบอกว่าเอาจริงๆปะ ยอม production จริงๆนะ ยอมเขาจริงๆนะ
location อ่ะ
อืมคือแบบเธอรู้ไหมว่า location ที่เขาใช้อะ แพงมาก
อืม
อืมทุ่มทุนสร้างเนาะ
ใช่
ติมูริเร
เนี่ยกำมะหยี่แดงน่ะ
พี่หมายอ๋อ
ว้าว อืมเขาคงดีใจกันมากเลยเนาะซีรีส์เขาแบบมันเริ่มจะมันจะได้ฉายแล้วอะ
อืม
โอ
ปิดก้ล้องแล้วนะ
เนาะ
เป็นเรายังรู้สึกตื้นตันไปกับ
ใช่
เออ
เขาเลยอ่ะ
ใช่คือแบบ
ปิดกล้องแล้ว
appreciate อ่ะ
คือแบบว่ามันมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินอะกว่าจะมาถึงตรงเนี้ยได้เลยอะอืม
อืม ตอนนี้ปิดกล้องแล้วเรียบร้อย
ไม่อยากให้กูตาย
โอ้
เออทุกคนก็คืออยากฆ่า
ย เขาไปสถานที่ยอดฮิตด้วยอะมึงคนไปถ่ายหนังว่องกันเต็มเลย
ที่ไหน เห็นปะ production มันคือแบบว่าหนังแบบสหมงคลฟิล์มอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
อ่า
ใช่ใช่
เออ
cinematic ดูดิมุมกล้องอ่ะ
เออ ปรับก่อน
คราวที่แล้วเรื่องมันจะเกิดหลังร้านไง
ดูไว้
เออ
ถ้าอยากเป็นตัว ก็ต้องพก
เอ อก็นับเงินให้เด็กมันดูไปเลยสิคะ
อืม ตัวท็อปตัวท็อปบาร์เทนเดอร์ตัวท็อป
โอ้ไม่มีกระดุมแล้วมั้ง
แบบนี้
ช่วยกูด้วย
อืม
50,000
50,000
กูชอบหน้าโปอ่ะ
เออ
มันชิลมาก
อืมพอช
ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินไง
อืมพอช
เฮ้ย
คิวสวยมาก
นี่
เออ
พี่โขงว่าขนาดนี้แล้วอะ
มันเป็นบอดี้การ์ดให้กูนะ
บอดี้การ์ด มีใบบอดี้การ์ดไหม
เนี่ยฉันชอบซีนฉากเนี้ยที่แบบ
กฎข้อที่หนึ่ง
เธอมันดูเป็นแบบมันดูเป็น
เธอ
อืม
อาณาจักรมาเฟียเออ
มหาอำนาจมหาอำนาจอ่ะ
มันดูเป็นมาเฟีย
อืม ดูไปเออหนังอันนี้เนาะหนังของบรูซลีอ่ะ
แอมเอามา
หนังบรูซลีมากเลยอ่ะดูโต๊ะอาหารดิ
เออ
อุ้ยดูดิ
อืม
กี่เขาแกราคาหมูหันนั้นตัวเท่าไร
เออเออเออ
แล้วคนนั้นคือใครอะ
ถ้าตัวใหญ่ๆก็
บริการ
เออ
400
เขานั้นเนี่ย
อืม
คิดดูดิ
เออถ้าเป็นตัว
นายตำรวจใหญ่อะ
น้อยๆลิปยังสวย
นายทหาร
อืม ทำภารกิจแหละอันเนี้ย
อืม
ข้อที่สอง
นี่อันเนี้ย
เนี่ย
เนี่ย
จอมขมังเวท
มึงอันนี้คือจบคำหวังไว้จริงๆซีนเนี้ย
เออ
เจ้าของไม่ถ้าไม่มีอะไรนะไม้
เออ
ไม่ไม้
อ่ะ
ใช่
ใช่เลยอ่ะ
ใช่เลย
ฉัตรชัยเปล่งพานิช
ใช่อันนี้
นี่เลย
จอมขมัง
เลย
จอมขมังเวทเลย
เวทพี่โขง
แต่อันนั้นก็คืออยู่อะไรนะหลุมลึก
ลมเออใช
เออ่ อืม
อุปกรณ์สื่อสารส่วน
อืม
เขามองอะไร
หลังจากเนี้ยมึงต้อง stop
เนี่ยนี่อันนี้คือใครกับใครอ่ะ
เอ้ย แต่ไม่ใช่ไม่ใช่
คินคินกับใครสักคนหนึ่งน่าจะทำ
เออ
อืม
ภารกิจอะไรบางอย่างอยู่
หรือเขามี
ข้อที่
นี้อยู่แล้ว
เอ๋อ
เฮ้ยเหี้ย
ตีท้องอืมชุดนี้
เนี่ย
คือบริการทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
เขาบอก
มึงอ่ะอย่าปากดีเขาให้กูเป็น
เออ
พี่เพิ
ลูกพี่มึง
ร์ด
อืม
คุณเพิร์ด
ก็คือบอกกฎของบริการดเนาะอืมเขากำลังพูดถึงบริการดอยู่
อืม เนี่ยนี่ก็มา
อืม
แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
ขิงเลย
เนี่ย
เนี่ย
ไบเบิล
ไบเบิลคือเท่มาก
โอ้ยมาแล้วฉากในตำนาน
นี่ ฉากที่กอดกันยิง แล้วก็หมุนนี่เออมัวแต่หมุนน่ะระวังเถอะ
หมุน
เออ
อุ้ย
เออ
หนูหน้าไบเบิลดิ
แก
อันนี้
เขา
หรอ
คือบุ
เป็นคนละแก๊งกันเนาะ
กอีกหนึ่งตระกูลเนี่ยมาเห็น
ใช่
เออ
สัญลักษณ์ตระกูลมา
อืม
แล้วก็ตระกูลนี้แหละ เออ เออ ว้าว้า
นี่
บ้า บ้า โอ้ยตาย
อุ้ย
เขาเล่นแบบไอ้นี่ไง
อุ้ยน่ากลัว
ทรมานไง
โอ้ อุ้ยฉากดีอะ
อยากรู้บทเลย อยากรู้บทเลยอะ ว่ายังไงอะ
production design ดีดี
อันนี้คือคู่ของเขาไหม
ไม่รู้
ไม่มึงจะดูท่าทางแล้ว
หรอ
เล่นแรงอยู่นะ
ว่าถ้าคน ได้ชอบกันน่ะ
โอ้ยชอบการผูกไทยให้กันอ่ะ
อือหือ
เออแล้วนี่คุณคินผูกให้พอชนะ
มึง
หน้าคุณคินคือ
ไว้ได้ปะวะ
โดนหลัว
ชีวิต
เออ
มึงของกูแหละ
ชีวิตมึงเนี่ย อีเติ้ล
แต่ไม่รู้ใครใครเนาะ
อีดอก
ใครมา
แล้วขาแบบขาถ้าขามันยกอยู่
เข้าใจไหมมึง
ลาว
Love
Love อุ้ย
นี่
นี่อันนี้ดีมากเลยอะ
มาเล่นไต่อะไรกันตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
เลิศอ่ะ
เชี่ย
ตากูเบลอหรือว่าเขาตั้งใจเบลอ
มันคืองานศิลปะ
เขาตั้งไม่เข้าใจ
เออสวยดีเนาะ
ให้มันดูนวลนวลสวย
มึงเขาจัดองค์ประกอบสวยอะ
นี่ห้องเดียวกันกับ
อืม
AF4 ปะเนี่ย
อุ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
อืม
มีสิทธิ์
เออมีสิทธิ์
พี่เลน
ห้องพี่เลนปะเนี่ย
ดีอ่ะเนาะดีมากเลยอ่ะ
โอ้แล้วจับมือให้รูปมาเลยนะ
เหมือนเป็นช่วงเวลารีแลกซ์ของพวกเขาอ่ะ
ตั้งแต่วันนี้
สวยอ่ะมันเหมือนอันนั้นอ่ะ
เจอจริง
มันเหมือนไอ้ที่
อืม
อ่า
ของ
ใน
ภาพวาด
คริส
ภาพ
ของคริสตาเออ
เราจะไม่มีความ
เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยก้องเกียรติโขมสิริก้องเกียรติ
อันนี้ดีมาก โคตรพี่
อืม
อันเนี้ยในเรื่องเฉือนทำซีนแบบนี้มาไว้แล้วนะคะอันนี้คือแบบมีความแบบ humor
โคตรพี่โขมอะดูดิ ใช่ โกโก้ดีนะ
เออ
อืม
น้องคนเมื่อกี้คือใคร
เนี่ยคนเมื่อกี้คือใคร
ตอนเด็กหรือยังไงเออทุกจุด
น้องไอ้นี่
ไบเบิล
น่าจะเป็นไบเบิล
หู dark จัง
Exotic
เนี่ย
พี่นัท พี่นัท
คน
โอ
โอ้โห
มีหลายคน
้แต่ละ
แล้วใช้ตัว
ไม่เคยทำอะไร
คน
ละคร
กูนะเว้ยมึงหาว่ากูทำร้ายมึง
โอ้แดงจริงโอ้คุมตบ
นี่เขามี
ต่อหน้าลูกน้องด้วยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะทะเลาะกันอ่ะ
ใช่
เออว่ะ
เล่นเกมกันแล้ว
มาแล้ว
แต่ละคนอ่ะพี่ตอง
พี่ตองพี่ตอง
อ่ะลิซ่า
เอ๊ะคนนี้น่าสนใจนะ
ไอคนน่ารัก
โอ้โอ้
พี่บิว
พี่บิว
น้องอาด
น้องอัดน้องอัดน้องอัด
เออน้องอาจ อันนี้องค์บากมาก
ใช่ใช่
อันนี้องค์บากมากจาพนมมาก
ดูดิน้องกล้องอ่ะ
สายเอาตัวเข้าล่าทั้งทีเลย มึงว่ามึงคุ้มยังวะ
อุ้ย
นักแสดงขนมาทั้งวงการนะ
จริง
อืม
จริงๆทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะเออซีนคิด
กู ข้างในกูรัก
นี่ขนาดแค่เดินเดินนะเนี่ย
แล้วกูไม่อยู่ข้างในกูหรอก
แต่กูอยู่ข้างมึง
เออใช้ผู้กำกับทั้งหมด3คน
แต่กูอยู่
ปรมาจารย์ก็คือพี่โขง
พี่โขง
เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
อืม โอ้โห
เนาะ
ดูกันมาเยอะอะผลงานพี่โขงอะ
ลองของอ่ะลองของอ่ะเออเข้าใจป่ะลองของหนึ่งลองของสองอ่ะเรื่องเฉือนเงี้ย่
โอ้โห จริงแม ชัวร์น่าที่สุด
ใช่นะครับ
ชอบมากค่ะพี่โขง
อันนี้คือให้เห็นถึงความขี้เล่นของคินพอร์ชเนาะ
อืมว่า
อืม
แบบว่า
เขา
หยอกล้อกัน
เขาหยอกล้อกัน
คุยงานอยู่ก็เขี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฮิวแมน
มึงแล้วเขียดจริงอ่ะ
อืม
เลิศ
มึงไอพีท
<laughs> หน้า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 ไปแล้วหน้าไปแล้วอืม
คุณคินคุณคิน
นำทีมไอบิ๊กไอเคนกับไอพอส
ชอบอ่ะ
<laughs>
ดูแลที่บริเวณหน้างาน
เออ
ดูดิ
ส่วนไอพลกับบริการที่เหลือจะดูแลบริเวณ
มึงดูดิ
ช้อนช้อน
ช้อนเลยอ่ะ
สแครช
เออตลกอ่ะอันเนี้ยตลกอ่ะ เออ
แวะกินหน่อย
คินโอเคไหมครับ
ต่อดิ
ต่อดิ
อืม
หยุดทำไมวะ
เออ
เออ
ไม่ใช่เรื่องบนโต๊ะหรอก
ไม่ใช่เรื่องบนโต๊ะหรอก
เออนั่นแหละมันมาแล้วค่ะทุกคน
จะได้ดูแล้ว
สักที
เป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ฝากด้วยวันที่ 2 เมษายนนะคะได้ดูพร้อมกันเลยทั่วประเทศสำหรับ KinnPorsche The Series นะคะ
The Series
เออ
หลังจากดู EP 1 จบแล้วก็อย่าลืมนะคะมาเจอน้องๆได้รวมถึงเจอพวกเราได้ที่งาน Idol Fan Fest วันที่ 9 เมษายนนะคะใครยังไม่มีบัตรอย่าลืมไปจองค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ
myfun.live
อ
และฝากไว้ด้วยสำหรับ KinnPorsche The Series พี่ต้น
ใช่เราคิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์อีกอันหนึ่งที่จะสร้างตำนาน
น่าจับตามอง
ใช่
ซีรีส์ไทยนะคะเพราะว่า
ต้อง
อย่างที่ทุกคนรอคอยกันและรู้อยู่แล้วว่ามันจะดียังไง
ถูกต้อง
อืม
มันน่าจะดีอย่างนั้นแหละจริงๆทุกคน
ใช
นั่นแหละค่ะฝากติดตามด้วยละกันนะคะ
่
อืม
แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามหนังหน้าโรงในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย